ตอนนี้ก็กำลัง อดน้ำอยู่นะครับกำลังกักโศกนะครับ สังเกตดูว่าจะมีใบ ร่วงหล่นลงมานะครับผม
ตรงนี้จะอดน้ำอีกนานไหมคะพี่ณัฐ
น่าจะไม่เกิน7 วันครับ
ทุเรียนตรงนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะพี่ณัฐ
3 ปีครึ่งครับ ประมาณเมษา เนี่ย4 ปี เพราะว่ามันปลูกประมาณก่อนวันสงกรานต์แค่ไม่กี่วันครับตรงนี้
พี่ณัฐปลูกจากไซส์ประมาณไหนคะ
อันนี้ปลูกไซส์800 บาทครับ ปลูกไซส์ต้นละ800สูงประมาณ หัวหรือท่วมหัว แต่ว่าแปลงนี้จะปลูกไม่เสริมราก เพราะตอนแรกเรากะว่าจะเอาไว้ขุดขายด้วย ถ้าปลูกเสริมรากมันขุดยากครับ รากมันเยอะเกิน สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมนะครับ แปลงทุเรียนของผมที่ เลี้ยงด้วยน้ำบาดาลนะครับ นี่บ่อบาดาล ครับ มีบ่อแค่นี้ครับ นิดเดียว ครับ ก็ดูดน้ำนะครับนี่น้ำบาดาล บาดาลของเรานะครับ บ่อนี้กินอร่อยมากนะครับ ดื่มอร่อยมาก น้ำเย็นนะครับ อร่อยนะครับ แต่ว่า ไม่มีรสชาติฝาดรสชาติก่อยนะครับ จะออกหวานๆปลาแรมปลาแรมด้วยซ้ำนะครับ ใสแจ๋วนะครับนี่ครับ น้ำบาดาลของเรา ครับเราก็ดูดพักในบ่อแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะสูบสปริงเกอร์ขึ้นไปรดทุเรียนอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็รดแปลงทุเรียนนะครับ รดทั้งไม้ถุงไม้เข่ง แล้วก็ไม้ลงดิน อันนี้ก็เป็นหัววาล์วน้ำออกยุ่งเหยิงไปหมดเลยครับ เพราะว่า มัน น้ำของเราปั๊มค่อนข้างตัวเล็กนะครับ ก็เลยต้องใช้หลายอันหน่อยนะครับ ก็อาจจะงงๆครับนี่นะครับ อันนี้ก็รดมาแล้ว2 ปีนะครับ อันนี้บางคนบอกว่า2 ปีทำไมโตก็ไม่โตเท่าไหร่นะครับ และแต่อันนี้ปลูกจากทุเรียนต้นละประมาณ 2,000 นะครับ หมอนทองนะครับ ที่ตรงนี้ก็เหมือนเป็นที่ดอนนะครับ แต่ถ้าเทียบกับขอบถนนนะครับ มันจะต่ำกว่าถนนประมาณ 40-50 เซน เวลาฝนตกหนักๆก็ไม่มีที่ระบายน้ำก็ขังเหมือนเดิมนะครับ เป็นที่ดอนก็จริง ส่วนอันนี้ก็เป็นทุเรียนต้นคู่นะครับ หมอนทองนะครับ ต้นคู่ ครับ ใครอยากปลูกทุเรียนต้นคู่ไว้ดูก็ลองดูได้นะครับ แบบนี้ห่างกันประมาณ 60-70 เซนด้านในแต่งกิ่งทิ้งทั้งหมดนะครับ เหลือแต่ด้านนอกนะครับ
พี่ณัฐคะคนที่แบบว่าไม่มีงบขุดบ่อทำเป็นบ่อปูนแบบนี้ก็ได้เลยใช่ไหม
ของผมตรงนี้ที่ไม่ได้ขุดเพราะว่าฝั่งนี้ที่แปลงนี้มันแค่8 ไร่ ถ้าขุดบ่อมันก็ เปลืองพื้นที่เนาะเราก็เลยเลือกที่จะเจาะบาดาลและอีกอย่างหนึ่งบริเวณเขตเนี้ยตาน้ำมันไม่ค่อยมีครับ
ค่ะ
มันไม่ค่อยมีตาน้ำขุดไปลึกๆ น้ำก็มีดูดแค่เดือน2 เดือนก็หมดแล้ว ซึ่งไม่คุ้มต้นทุนนะครับอันนี้ก็เป็น ที่เราปลูกนะครับ พวกนี้จะเป็นทุเรียนรุ่นใหม่ทั้งหมดเลยนะ2 ปี 2 ปีครึ่งนะครับอยู่ประมาณเนี้ย อันนี้ก็ยังไม่สามารถทำลูกทำดอกอะไรได้นะครับ มันยังเล็กเกินไปนะครับ ดูทุเรียนเราสวนทุเรียนเราก็รกๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแปลงพื้นที่น้อยนะมันจะรกๆหน่อย ก็ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ น้ำกับหัวสปริงเกอร์แบบนี้ครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ผม เดี๋ยวจะพาไปชมที่ในป่าละมุดนะครับ ที่เคย ปลูกละมุดแซมครับว่าเป็นอย่างไรไปเราไปชมกันครับ
รุ่นนี้ก็จะอายุเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับรุ่นนี้เป็น10 ปีแล้วครับ รุ่นนี้มันเป็นการปลูกแซมเมื่อสมัยก่อนปลูกแซมกับขนุนครับ
ค่ะ
ก็เลยสเปะสปะไปนิดนึง เป็นทุเรียนสาวนะครับอายุยังไม่เต็ม4 ปีดีนะครับ น่าจะ3 ปีครึ่ง แล้วก็ เพิ่งตัดต้นละมุดออกไปนะครับที่ปลูกแซมละมุดเมื่อก่อนเดี๋ยวจะพามาชมนะครับว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง อดน้ำอยู่นะครับกำลังกักโศกนะครับสังเกตดูว่าจะมีใบ ร่วงหล่นลงมานะครับผม นี่ก็ไม่ได้เข้ามาดูหลายวันละ
ตรงนี้อายุเท่าไหร่นะคะพี่ณัฐ
3 ปีครึ่งครับ
อันนี้เตรียมทำดอกเขาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับกักโศกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ อดน้ำแล้วตอนนี้เลี้ยงน้ำน้อยมากครับผม ทุเรียนสาวมันจะออกยากหน่อยนะครับอันนี้จะออกทีหลังเขา ดอกก็ยังไม่มานะครับ ยังไม่มีตาดอกครับผม
อันนี้ใบก็เริ่มเหลืองแล้วก็หล่นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้มันปลูกชิดกันด้วยครับระยะตรงนี้ก็4 คูณ 6 เมตร กะว่าจะไว้ล้อมออก1ต้นนะครับ
ตรงนี้จะอดน้ำอีกนานไหมคะพี่ณัฐ
น่าจะไม่เกิน7 วันครับ บางต้นตาดอกก็เริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ ถ้าเราให้น้ำมันจะเป็นแขนงแบบนี้ครับนี่ครับ เนี่ยจะมีแขนงมีดอกด้วยอันนี้น้ำมันยังเยอะอยู่ครับมันยังมีความชื้นเพราะว่าเราไม่ได้เก็บใบออกมันจะมีแขนงแซมแบบนี้ครับ อันนี้ดอกครับดอกมันจะตาอ้วนๆกลมๆนี้ครับ นี่ตาดอกกลมๆถ้าแหลมๆนี่เป็นแขนงครับ ก็เริ่มมีครับแต่เราไม่ได้เดินดูมันครับแต่มันอาจจะยังไม่เสมอครับ
ตรงนี้ถ้าติดดอกก็คือปีแรกเลยใช่ไหมคะ
ปีแรกครับปีแรก บริเวณโคนต้นนะครับปกติถ้าเรากวาดออกหน่อยถ้าที่เราชุ่มชื้นแบบนี้ครับต้องกวาดโคนหน่อยครับ แต่ของเรานี่มันทำไม่ทันจริงๆครับ งานมันเยอะเกิน นี่กำลังเริ่มแทงตุ่มตาแล้วครับนี่ก็พอมี กำลังเกิดตาแต่อันนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าเมื่อกี้ครับ ครับใครจะปลูกทุเรียนนะครับเพื่อเอาผลนะครับก็แนะนำเลยนะครับอย่างน้อยท่านต้องมี8 คูณ 8 เมตรนะครับโดย พื้นที่นะครับ แล้วก็อีกอย่างถ้าใครจะปลูกชิดจริงๆครับยังไงก็อย่าให้ใกล้กว่า6 คูณ 6 เมตรนะครับ เพราะว่า ใกล้มากไม่ดีเลยนะครับ มันจะทำให้ตายกิ่งทิ้งกิ่ง แล้วก็ต้นทุเรียนจะเป็นทรงชะลูดนะครับ นานๆไปนะครับจะมีลูกแต่ข้างบนนะครับข้างล่างลูกจะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าทุเรียนอายุเป็น10 ปีแล้วลูกก็จะน้อยลงนะครับ
พี่ณัฐคะทุเรียนต้นนั้นๆจะเอาดอกเราดูความพร้อมเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ดูขนาดของลำต้นทรงพุ่มแล้วก็กิ่งก้านมันนะครับคือลำต้นมันจะต้องอ้วนสมบูรณ์ในลักษณะต้องมีขนาดใหญ่ประมาณอย่างนี้ครับ กิ่งก้านพวกนี้ก็จะต้องใหญ่ครับเนี่ย อายุได้ก็ดูลำต้นดูขนาดกิ่งก้าน ครับถ้ามันสมบูรณ์ดีแล้วก็มาดูเราก็มาแต่งทำใบทำทรง เลี้ยงใบนะครับสะสมอาหาร อันนี้ใบมันก็ยังไม่ตัน 100% แต่ด้วยอากาศเย็นนะมันก็สามารถออกดอกได้เหมือนกันครับอุณหภูมิมันต่ำ
ตรงนี้ฉีดสารไหมคะพี่ณัฐ
อันนี้น่าจะ300หรือเปล่า
ค่ะ
ครับไม่300ก็400นะครับฉีดไปรอบเดียวเพราะถ้าไม่ฉีดทุเรียนสาวออกยากครับ จะฉีดหนักก็เสียดายครับเดี๋ยว มากเกินไปเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดเองเนาะให้ลูกน้องฉีด
สารที่พูดถึงก็คือสารแพคโค
ใช่แพคโคบิวทาโซนนะครับส่วนใครที่มีต้นขนาดเล็กกว่านี้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ ฉีดพ่นนะครับอาจจะ ต้องต่ออายุไว้อีกสัก1 ปีนะครับของผมมันอันนี้มันงามนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเราปลูกต้นไม้เนี่ยครับตอนละมุดเราใส่ปุ๋ยพวกละมุดทุเรียนมันก็ได้กินด้วยนะครับมันก็โตไว
แต่ก่อนพีทก็มาถ่ายเนาะตรงนี้จะเป็นแบบละมุดเต็มป่าเลยนะคะ
ครับ แถวนี้ผมมาเดือนหนึ่งจะเข้ามาดูสักครั้งหนึ่งนะครับไม่ค่อยได้ดูมันไม่ค่อยได้มาดูนะเนื่องด้วยมันมีแค่80ต้น100ต้นในตรงนี้ไม่ได้เลยไม่ได้มาสนใจเท่าไหร่ครับผมตรงนี้เหมือนจะเป็นที่ดอนก็จริงนะครับแต่เนื่องด้วยว่าเราอยู่ต่ำจากถนนนะครับประมาณ
เป็นพัน ค่ะ
40-50 เซนนะครับเวลาฝนตกบริเวณเนี้ยตรงนี้มันถนนมันอ้อมหมดนะครับไม่มีที่น้ำไหลไปไหนนะครับแล้วดินตรงนี้เมื่อก่อนเป็นดินทรายจัดนะครับ ก็ เวลาน้ำขังก็จะแน่นพอเวลาน้ำแห้งก็จะแข็งนะครับการปลูกทุเรียนอันนี้ก็ทำโคกได้แต่เล็กๆนะครับถามว่าสวยไหมอันนี้ก็ไม่ได้สวยอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อดินเข้ามาใส่นะครับ แล้วก็ถากๆเอาดินเนี้ยในร่องเนี้ยขึ้นไปปั้น แล้วก็ปลูกเลย ตรงนี้นะครับโดยการใช้ดิน ร่วนที่เราผสมเป็นถุงนะครับมาใส่ต้นละ 6-7 ถุงนะครับ แล้วก็ปลูกมันนะครับมันก็โตได้นะครับแต่ว่าปัญหาคือไอ้ตรงที่เราดินมันไปเนี่ยมันก็มีน้ำขังมันก็ระบายไปถ้ามัน หัวร่องมันต่ำมันก็ระบายทันแต่ถ้าหัวร่องเต็มมันก็ยังไม่ระบายมันก็จะอยู่ในนี้นะครับตอนทุเรียนเล็กๆเนี่ยโตดีแต่ถ้าทุเรียน 7-8 ปีไปแล้วตรงนี้อาจจะเริ่มไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่จะทำสวนทุเรียนนะครับก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับในการหาทางหนีที่ไล่เมื่อสมัยก่อนนะครับฝนมันไม่ได้ตกเยอะตกหนักเหมือนทุกวันนี้ทุกวันเนี่ยบางที มันตกหนักมากบางพื้นที่ แต่บางพื้นที่ห่างกันแค่ข้ามจังหวัดมันกลับไม่ตกอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็มาตกสะสมสะสมนานๆไปเนี่ยมันก็ทำให้ระบบรากทุเรียนของเราเสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับควรวางแผนการปลูก วางแผนเรื่อง แปลง เรื่องน้ำการให้น้ำการดูแลให้ดีนะครับ เพื่อทุเรียนของท่านจะได้มีอายุยืนยาวนะครับ ไม่ต้องมาปวดหัวในการซ่อม แต่จริงๆแล้วถ้าใครปลูกทุเรียนไม่ซ่อม ถือว่าเรียนไม่จบ คนที่เรียนจบคือปลูกไปซ่อมไปครับ เก็บผลผลิตขายไป อันนี้จบครับผม เพราะว่า ตั้งแต่ผมปลูกมา3แปลง4แปลง ก็มีตายทุกแปลงแล้วก็ตายทุกปีด้วย อย่างน้อยต้องมีนะฮะ1ต้น2ต้นครับ ต้องมีทุกปีนะครับ แปลงหนึ่งเนื่องจาก การดูแลของเราที่ไม่ดีพอนั่นเองครับผม คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ